สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องเนาะค่ะ แม่เพนมาทักทายสบายดี FC ทางช่องอีกครั้งค่ะ เป็นคลิปที่สองเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะมานำเสนอแนวทางฮานอยของสี่เซียนให้กับ FC ทางช่องเนาะ กะเมื่อวานนี้เป็นจังใดกันแน่ค่ะ FC ฮานอย มีผู้หมานบ่เนาะค่ะ กะผู้ใดบ่หมานกะสู้ต่อ ผู้ใดหมานกะสู้ต่อค่ะ สู้ต่อไปนำกัน แล้วกะเข้ามาให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ให้ FC ทางช่อง เข้ามาคอมเมนต์ให้เซียนทุกเซียน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพนก็แล้วกันค่ะเนาะ ฝาก FC ทางช่องด้วยค่ะ ผู้ใดอยากจะร่วมทำบุญเนาะค่ะ เป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่านะคะ สามัคคีนะคะ ของวัดใหม่สิริชัยมงคลเนาะค่ะ บ้านวังชมพู ตำบลคำเลาะ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ กับแม่เพนก็ทักไลน์มาหาแม่เพนได้เนาะค่ะ อยากจะโอนร่วมทำบุญก็โอนผ่านแม่เพนได้ แล้วก็ส่งชื่อนามสกุลมาค่ะ แม่เพนจะลงชื่อหน้าซองให้ แล้วก็เอาเงินใส่ซองให้เนาะ ไปร่วมทำบุญกันค่ะ FC เพื่อว่าดวงเฮาจะได้สมพงษ์กันเนาะ เลขของเฮาจะได้เข้าทุกมื้อทุกมื้อค่ะ ทำบุญนำกันค่ะ FC ถ้าผู้ใดบ่มีก็ย่อมือใส่หัวอธิษฐานเอาเด้อเนาะ แล้วก็ผู้ใดอยากจะสั่งจองสินค้าเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นครีมแก้ฝ้ากระจุดด่างดำ แคลเซียม ยาบำรุงสายตาเนาะค่ะ ก็สั่งจองมาได้ สินค้าทุกตัวผ่าน อย. หมดเด้อจ้ะเนาะค่ะ ใช้ดีเนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดที่สั่งไปกินแล้วก็บอกว่าดีขึ้นเนาะค่ะ FC บ่ว่าจะเป็นแคลเซียมแก้ปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาเนาะค่ะ เกี่ยวกับกระดูกค่ะ เอาไปลองใช้ได้เด้อ แล้วก็ยาบำรุงสายตา ผู้ใดที่ตาฟางหรือว่าน้ำตาไหลเนาะ จั่งซี้ก็เอาไปใช้ลองเบิ่งเด้อเนาะ แม่เพนขอแนะนำสินค้าดีๆ ให้ค่ะ ส่วนตัวเลขมื้อนี้ก็ได้มาแล้วค่ะ FC ทางช่องค่ะ มาเบิ่งผลฮานอยของเมื่อวานนี้กันก่อนเนาะ เฮาก่อนเข้าไปเบิ่งแนวทางของมื้อนี้ แม่เพนก็บ่มีแนวจะมาฝากมาต้อน FC ทางช่องดอกค่ะ แต่ละมื้อนี่มีแต่ตัวเลขนี่ล่ะค่ะ เอามาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอย วันที่ 18 เมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออกอยู่ที่ 474 ล่างออก 02 นอยปกติบนออก 990 ล่างออก 85 นอย VIP บนออก 786 ล่างออก 75 เด้อค่ะ FC มาเบิ่งนำกันค่ะ ผลงานของแต่ละเซียนค่ะ เจ้าแรกของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูด 3 กับ 4 3 บ่มาเลยนะคะ เน้น 3 บ่มาค่ะ มีมาตัว 4 รองเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเด้อจ้าเนาะ นี่ค่ะ ของเซียนเชียงใหม่จับคู่ให้บ่เข้า ส่วนของเซียนโคราช 1 กับ 2 ก็เข้าตัวรองอีกแล้วเนาะค่ะ ก็คือ 202 บ่มีเนาะค่ะ จับคู่บ่เข้าค่ะ ส่วนของพี่พหัสให้ 2 กับ 3 2 มาตัวเน้นเนาะ แต่ว่ากะจับคู่ให้บ่เข้าคือกันเนาะ โอ้ เมื่อวานนี้บ่มีผู้ใดจับคู่เข้าเลยตัวนี้ แล้วก็ของเซียนอุดร 1 กับ 8 มาตัวรอง ก็คือ 8 8 มาสองน้อยเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะเนาะ โอ้ เสียดายแท้ สี่เซียนบ่มีผู้ใดจับคู่เข้าเลยเมื่อวานนี้ค่ะ มื้อนี้เอาใหม่แก้มือให้ได้ ให้แตกบนแตกล่างแตกทั้งสามน้อยไปเลยเด้อเนาะ เมื่อวานนี้บ่เข้าแล้ว มื้อนี้ขอให้แตกคักๆ ไปเลยค่ะ เอาเงินคืนนะคะ FC เนาะ เอาทุนคืนเนาะ บ่แม่นเอาเงินคืนค่ะ เว้าผิดค่ะ FC <laughs> โอ้ย จักสิเว้าจั่งใดจั่งสิถูกเนาะ FC เนาะ เอามาเบิ่งค่ะ แนวทางฮานอยของวันที่ 19 มิถุนายน 2567 เจ้าแรกก็คือของพี่พหัสเนาะ โทรมาอีกแล้วค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อเนาะ เฮ็ดงานก่อนค่ะ ขอเวลาทำคลิปก่อนค่ะเนาะ แล้วค่อยรับสายต่อกับอันที่เพิ่นสั่งของ สั่งเบี้ยแก้ สั่งกำไลหยกหินเนาะ ของปู่ศิลามาค่ะ สั่งมาหลายหลายค่ะ FC ผู้ใดที่สั่งจองก็ใจเย็นๆ เด้อ ก็จะจัดส่งทยอยส่งให้อยู่เนาะ ได้แน่นอน แต่ว่าบางคนก็อาจจะล่าช้าแหน่ เพราะว่าบางคนสั่งมาตามหลังจั่งซี้เนาะ เฮาก็จัดส่งให้คนที่สั่งก่อนเนาะค่ะ FC ใจเย็นๆ กันค่ะ เอามาเบิ่งแนวทางฮานอยของพี่พหัสค่ะ วันนี้วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 1 ตัววิ่งตัวรูดก็จะเน้นไปที่ 8 รอง 1 ค่ะ จับคู่ 80 81 82 83 เนาะ แล้วก็ 10 12 13 14 เน้นที่ 81 82 10 12 ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ ของพี่พหัสให้มาวิ่งรูดเข้าตัวเน้นอยู่ แต่ว่าจับคู่บ่เข้าเนาะ นี่ค่ะ จับคู่บ่เข้าเลยเมื่อวานนี้ ส่วนวันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ วิ่งรูด 8 กับ 1 ค่ะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 8 รอง 1 จับคู่ 80 81 82 แล้วก็ 83 10 12 13 แล้วก็ 14 เน้นที่ 81 82 10 12 ค่ะ เนาะ เอาได้แล้วค่ะ ของพี่พหัส ไปต่อกันค่ะ เซียนอุดร วันนี้ฮานอยเซียนอุดรให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 3 จับคู่ 10 13 14 16 30 32 34 แล้วก็ 36 เน้นไปที่ 10 13 14 และ 16 เนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ ฮานอยเซียนอุดรให้วิ่งรูด 1 กับ 8 ตัววิ่งตัวรูดมาตัวรอง แต่ว่าจับคู่ให้บ่เข้าเนาะ เมื่อวานนี้จับคู่ให้บ่เข้าค่ะ ส่วนวันนี้เอาใหม่แก้มือใหม่ค่ะ FC จับเซียนอุดรก็ให้มาวิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 1 รอง 3 จับคู่ 10 13 14 16 30 32 34 แล้วก็ 36 เน้นที่ 10 13 14 และ 16 เนาะ ได้แล้วก็แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาฮานอย วันนี้ขอให้แตกบนแตกล่างแตกทั้งสามนอยกันไปเลยนะคะ แก้มือให้ได้เด้อเนาะ ทุกๆ เซียนที่เมื่อวานนี้จับคู่บ่เข้าเนาะ มื้อนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ เอาแคปหน้าจอได้หรือยังคะ แนวทางฮานอยวันนี้ของพี่พหัสและเซียนอุดรเนาะ ได้แล้วก็ไปต่อกันค่ะ FC มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอย วิ่งรูดบนล่าง 0 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 2 จับคู่ 01 02 03 04 21 23 24 แล้วก็ 28 เน้นที่ 01 02 21 แล้วก็ 23 เนาะ นี่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ให้มา 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเข้าตัวรองเนาะ กะจับคู่ให้บ่เข้าคือกันเนาะค่ะ สามเซียนแล้วที่จับคู่ให้บ่เข้านี่เมื่อวานนี้ มื้อนี้เอาใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งรูด 0 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 0 รอง 2 จับคู่ 01 02 03 04 21 23 24 แล้วก็ 28 เนาะ เน้นไปที่ 01 02 03 แล้วก็ 21 23 ค่ะ ได้แล้วเนาะของเซียนเชียงใหม่ ก็มาต่อที่ของเซียนโคราชค่ะ ฮานอยของเซียนโคราชวันนี้ค่ะ วิ่งรูดบนล่าง 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นที่ 3 รอง 4 เนาะ จับคู่ 30 38 34 40 48 45 เน้นที่ 30 38 แล้วก็ 34 เด้อจ้ะเนาะ นะคะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนโคราชให้วิ่งรูด 1 กับ 2 ตัววิ่งตัวรูดเข้าที่ 2 ตัวรองเนาะ กะจับคู่บ่เข้าคือกันค่ะเนาะ สี่เซียนเมื่อวานนี้จับคู่ให้บ่เข้าจักเซียนเลย มื้อนี้ก็ขอให้แตกคักๆ ไปเลยเนาะ วันนี้ก็ให้มาเซียนโคราช 3 กับ 4 วิ่งรูดเน้นที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 38 34 40 48 แล้วก็ 45 เนาะ เน้นที่ 30 38 และ 34 ค่ะ ได้แล้ว FC ทางช่องก็แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเอาแนวทางฮานอยของเซียนเชียงใหม่และเซียนโคราชวันนี้ค่ะ เฮงเฮงรวยรวยปังปัง ขอให้แตกบนแตกล่างนะคะ วันนี้แก้มือให้ได้ทั้งสี่เซียนเด้อจ้ะเนาะ เมื่อวานนี้บ่เข้าจักเซียนเลยเนาะ จับคู่เน้นเนาะ มีแต่ตัววิ่งตัวรูดเข้า เอา วันนี้ได้ครบจบทุกทั้งสี่เซียนแล้วเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่เพ็ญจะพาไปตามแนวทางเนาะค่ะ ของอีกหกสำนักเนาะ อาจารย์ต้อยนำโชค ตาปากน้ำโพ อาจารย์ไสวแม่ริ้ว สุดใจพารวย งวดที่แล้วสุดใจพารวยเน้นที่ 90 เม็ดเดียวเนาะ มาเต็มๆ เลยเนาะ เพิ่นว่าจัดเต็มไปเลยพันคูณพันเนาะค่ะ มาให้เพิ่นอีหลีค่ะเนาะ เอา งวดนี้รอติดตามคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ